ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับ นี่คือวัตถุมงคลที่ถูกปลุกเสกโดย3พระเกจิอาจารย์ ที่ถูกขนานนามว่าเป็น3ดอกบัวบานแห่งแดนอีสานนั่นก็คือหลวงปู่ศิลา พระอาจารย์ต้อมและหลวงพ่อสุริยันครับ นี่คือพระสมเด็จ3พุทธาคม เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกโดย3ดอกบัวบานแดนอีสานก็คือหลวงปู่ศิลาพระอาจารย์สุริยันและพระอาจารย์ต้อมนะครับ วันนี้เดินทางมาถึงผมแล้ว อยู่ตรงหน้าทุกท่านนี้ผมมีทั้งหมด2ลังครับ2ลังนี้ยอดจองตอนนี้เหลือเพียงแค่13ลุ้นนะ เดี๋ยวผมจะแกะเป็นตัวอย่างให้ท่านดูสัก3ลุ้นนะรายการลุ้น แกะให้ดู3ลุ้นนะแล้วก็รายการด้านบนนี้เป็นรายการแจกทานแล้วก็จะแกะให้ดูด้วยนะเหลือไว้สัก10ลุ้นเผื่อท่านไหนอยากจะไปลุ้นโชคลุ้นเนื้อเองนะครับนี่คือของดีนะผมจะบอกว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับยังไม่มีการจัดสร้างเช่นนี้มาก่อนนี่คือพระสมเด็จ3พุทธาคมนะแล้วก็เป็นตะกรุด3พุทธาคมนะพร้อมส่งวันนี้พร้อมกันทั้งสมเด็จและตะกรุด3พุทธาคมรุ่นแรกของเมืองไทยนะครับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างสมทบทุนร่วมก่อสร้างพระอุโบสถมหาอุดวัดโนนเดืออำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งเป็นวัดในความอุปถัมภ์นะที่หลวงปู่ศิลาท่านอุปถัมภ์นะอดีตนะเคยเป็นวัดที่ท่านเคยขุดหลุมอยู่จำพรรษานานถึง10 ปีนะครับรุ่นนี้ดีอย่างไรนะฮะปลุกเสกในวันที่31 พฤษภาคมที่ผ่านมานะซึ่งตรงกับวันเสาร์ขึ้น5ค่ำเดือน7ปีมะเสงนะหรือคนไทยเรามักจะเรียกว่าวันเสาร์5นั่นเองนะครับวาระที่1ปลุกเสกช่วงเช้า31 พฤษภาคมนะอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงพ่อสุริยันที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับวาระที่2อธิษฐานจิตปลุกเสกโดย ช่วงบ่ายนะครับ4พระเกจิอาจารย์1หลวงปู่ศิลา2พระอาจารย์ต้อม3พระอาจารย์เด่นดวงวัดน้อยสามัคคี4พระอาจารย์ปูปัญญาวชิโรรุ่นนี้สร้างน้อย89รังหรือเท่ากับ 8,900 องค์เท่านั้นนะครับรุ่นละ250 บาทส่งฟรีท่านไหนรับ3รุ่น700 บาทส่งฟรีท่านไหนรับ5รุ่น 1,000 บาทส่งฟรีนะครับอ่ะ ทีนี้ขออนุญาตนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะรายการแจกทานให้ชม นะครับตรงหน้าทุกท่านนี้ยังไม่มีเจ้าของนะฮะนี่คือรายการแจกทาน รายการแจกทานก็จะเป็นเนื้อใบลานนะเนื้อใบลานต่อโค้ดแจกองค์นี้เลข347นะนี่ เห็นไหมเอ่ย เลข347นะครับคมชัดไหมครับนะ เลข347เนื้อใบลานนะครับขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่200บาทนะท่านไหนอยากได้ปิดมานะครับองค์นี้เปิดไว้ที่200บาทนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้ให้กับผู้มากบารมีนะครับเดี๋ยวผู้มากบารมีเขาจะติดต่อเรามานะครับอ่ะโอเคนะครับองค์แรกผ่านไปองค์ที่2ครับ องค์ที่2นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเนื้อใบลานเช่นกันนะครับ ตอกแจกเลข167เนี่ยนะ เกือบจะเป็น168นะ167นะโอ้โหสวยงามจริงๆฮะดู นี่คือเลข167ครับรับไปที่200บาทนะท่านไหนจะรับแจ้งเข้ามานะ200บาท นะครับรายการนี้นะครับ นะครับ องค์ที่3ครับรายการแจกทานก็มีหลายองค์ นะครับนี่ เขาตามหากันหน้าวัดนะครับ องค์นี้เลข7ครับตอกแจกเลข7นะ ให้200บาทเช่นกันทุกท่าน นี่รับไปเลย200บาทนะครับนี่ นะครับ โอเคนะครับ องค์ต่อไปครับให้องค์ละ200บาทเท่ากันเลยไม่ว่าจะเลขสวยหรือไม่อย่างไร นะครับ องค์นี้เลข836นะครับนี่836ก็เอาไปที่200บาทเช่นกันนะครับนี่200บาทเช่นกันนะท่านไหนจะรับก็แจ้งเข้ามานะครับ เป็นแจกทานนะฮะแจกทานในพิธีปลุกเสกนะครับ เขาเล่นหากันนี่500มีแน่นอนนะครับ รายการแจกทานนะฮะ ผมมี2ลังนะฮะ ลังที่1ยอดจองเต็มแล้วลังที่2ว่าง13ลุ้นเดี๋ยวจะแกะรายการลุ้นให้ชมสัก3ลุ้น เหลือไว้สัก10ลุ้นนะครับให้ท่านเลือกเอานะครับให้ท่านเลือกไปลุ้นเอา เลข842นะองค์นี้842ครับ200บาทครับนี่นะครับโอเค842นะครับ นะฮะ ต่อไปนะครับ นี่นะครับ องค์นี้เลข208นะเห็นนะ208ครับนี่ โรยผงตะไบทองสวยๆครับ เปิดที่200บาทเช่นกันนะครับรายการนี้ ต่อไปนะครับ นี่องค์นี้ เลข150ครับ150นี่ เลข150ครับสวยๆเนื้อผงใบลานดำๆนะผมเชื่อว่าผู้ชายหลายท่านน่าจะชอบนะครับ200บาทเช่นกันท่านเลือกกันเลยนะครับท่านจะรับองค์ไหนอย่างไรนะครับ ท่านไหนไม่อยากเช่ารายการลุ้นก็สามารถเลือกรายการแจกทานได้นะเดี๋ยวเขาจะมีรายการสมนาคุณยกลังแถมยกลังด้วย รายการแจกทานเลข847นะครับนี่847นะครับนี่เห็นนะ นะครับ847ครับ เปิดไว้ที่200 บาทเช่นกันนะครับนี่200 บาทเช่นกันนะครับ847นะครับ ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ แกะรายการลุ้นในลังให้ชมกันนะครับ รายการลุ้นนะครับ ผมมีทั้งหมด2ลังนะครับรายการลุ้นนะ มีทั้งหมด2ลังนะครับ เดี๋ยวนี้จะให้ชมกันนะครับ สำหรับรายการลุ้นเนื้อนะครับ หากมีเสียงลมเข้ามาต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เราอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับนะเป็นการ นะครับมาเอาดอนะนอกสถานที่ นะครับ บรรยากาศแบบนะบ้านๆนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับเสียงนกเสียงกานะครับ เสียงลมนะเสียงเด็กเขาร้องหาว่ากันไป นะครับอันนี้คงเป็นแถมยกลังนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับเดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึงนะครับ ว่ามีแถมยกลัง หรือไม่อย่างไร นี่เป็นแถมยกลังเช่นกันนะนี่ก็แถมยกลัง นี่ติดสติกเกอร์อันนี้ไม่ใช่ นี่2 3แถมยกลังมีไหมเอ่ย แสดงว่าแถมยกลังเนี่ย น่าจะมีแค่4องค์นะครับนี่ มีรายการที่1รายการที่2แล้วก็รายการที่4แต่ว่ารายการที่3ไม่รู้วันไหนนะครับ อันนี้อาจจะเป็นรายการที่3ก็ได้มาดูรายการที่1ก่อนนะครับแถมยกลังนะ องค์แรกนะครับ มีหลายท่านถามเข้ามาว่าผมจะเปิดเท่าไหร่อย่างไรนะครับผมก็ยังไม่ทราบนะ บางท่านอยากได้แถมยกลังนะผมต้องเห็นพระซะก่อนนะฮะผมถึงจะเรียนได้ถึงจะแจ้งราคาได้นะครับ เนี่ยเรามาดูแถมยกลัง เป็นเนื้อก้นครกโซนน้ำเงินแผ่นทองทิพย์ข้าวหลามตัด ตะกรุดทองทิพย์8ดอกนี่ฮะ <coughs> เราเห็นอย่างนี้ ยกลังเลข36นะนี่เห็นไหมฮะ แถมยกลังเลข36นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่400 บาทครับสวยๆอย่างนี้แถมยกลังครับ นี่ท่านไหนไม่อยากลุ้น อยากเลือกเนื้อที่ชอบเนื้อที่ใช่ท่านเลือกเลยนะครับองค์นี้ขออนุญาตเปิดไว้ที่400 บาทแสมยกลังสวยๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เก็บไว้ให้กับผู้มากบารมีนะครับ ต่อไปนะครับ การที่2นะครับ นี่เป็น แถมยกลังเนื้อก้นครกโซนแดงแผ่นทองทิพย์ข้าวหลามตัดตะกรุดทองทิพย์8ดอกนะครับ สวยๆนะครับ ท่านไหนจะรับองค์นี้ องค์นี้เลข34เช่นกันนะ34ครับผม เลขดรัมเมเยอร์นะเลขแดนเซอร์หางเครื่อง34นะครับนี่ เห็นไหมสวยมากนะครับนี่ เปิดเอาไว้ที่400 บาทเช่นกันนะครับรายการนี้ ท่านไหนจะรับก็แจ้งเข้ามานะครับสำหรับรายการนี้นะ ครับ อาจจะมีเสียงลม นะต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับมีเสียงรบกวนสักนิดนึงนะครับต่อไปรายการที่4นะครับ รายการที่4นะครับ รายการที่4เนื้อขาวพุทธคุณสมเด็จ แผ่นทองทิพย์ข้าวหลามตัดตะกรุดทองทิพย์8ดอกนะครับองค์นี้ไม่ได้เป็นก้นคกนะครับเป็นเนื้อขาวสมเด็จนะครับ เนื้อขาวพระสมเด็จนะครับ เลข75นะครับนี่เห็นไหม เลข75นะครับเนื้อพระสวยมากนะครับดู องค์นี้ขออนุญาตเปิดไว้ที่300 บาทเช่นกันนะเมื่อกี้400มี2องค์องค์นี้เปิดที่300 บาทก็พอ นะครับเปิด300 บาทก็พอสำหรับรายการนี้นะครับ โอเคนะครับขออนุญาตเก็บไว้ให้กับผู้มากบารมีนะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายนะ สุดท้ายอันนี้น่าจะเป็นโลหะนะครับ น่าจะเป็นหล่อโลหะ นี่ โอ้ยมาเป็นอย่างนี้เลยทุกท่านดูสิ ตอกพิเศษครับ เป็นโลหะเนื้อทองระฆังหรือว่าทองทิพย์นั่นเองตอกพิเศษไม่ตัดปีกเป็นเนื้อโลหะหล่อมาอย่างนี้เลยนะครับนี่ ตอกพิเศษเลยครับด้านหลังก็มีรอยจานหลวงปู่ศิลาครับนี่ เปิดเอาไว้500 บาทสำหรับเนื้อทองทิพย์องค์นี้ นะครับไม่ตัดปีกองค์นี้เปิดที่500 บาทตอกพิเศษท่านไหนรับปิดมานะครับนี่ ด้านหลังมีรอยจานของหลวงปู่ศิลาด้วยสวยๆครับนี่ ท่านไหนรับแจ้งมาองค์นี้เปิดที่500 บาทขออนุญาตเก็บไว้ให้กับผู้มากบารมีครับ สวยงามมากนะครับส่วนรายการรุ่นเนื้อ นะครับก็ ลังที่หนึ่งนี้มีคนจองหมดแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตทำการ พระเนื้อนะครับให้ท่านชมนะครับสำหรับรายการรุ่นเนื้อนะครับ โอเคนะครับ100ลุ้นอยู่ตรงหน้าทุกท่านนี้นะครับ หนึ่งลังนี้มีคนจับจองหมดแล้วนะครับส่วนลังที่สองนั้นก็จะเหลือว่างอยู่ประมาณ10ลุ้นนะครับ เหลือว่างประมาณ10ลุ้นนะครับ นะนี่นะครับ นี่นะครับ100ลุ้นนะครับนี่นะครับ ลุ้นละ250 บาทนี่คือลังที่หนึ่งนะลังที่หนึ่งนี้มีคนจับจองหมดแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะแกะลังที่สองแล้วก็คละให้ดู นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับคละเพียงเท่านี้นะพอปากคำคอเนาะ นะครับวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับวันแม่แห่งชาติเนาะ เป็นวันเกิดของ องค์สมเด็จพระราชินี นะครับไปรษณีย์เขาปิดบ่าย 3นะผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะ นะเนื่องจากว่าผมต้องนำพัสดุไปส่งนะให้ทุกท่านนะครับ ในช่วงนี้พัสดุอาจจะล่าช้าหน่อยนะต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับก็ติดเนื่องจาก นะเป็น ช่วงฤดูฝนด้วยนะแล้วก็ติดวันแม่ด้วยนะครับก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับหลายท่านน่าจะทราบดีแต่วันนี้ผมจะรีบไปส่งให้ทุกท่านนะเพราะวันนี้ไปรษณีย์เขา ปิดบ่าย 3นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแปะหมายเลข number แล้วก็เดี๋ยว พาไปดูลังที่2กันต่อนะครับผมได้ทำการแปะหมายเลขลุ้น number 1ถึง100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้ว ผมก็จะหยิบส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะทำการ หยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับในการจะส่งวัตถุมงคลนะครับวันนี้ ส่งไปรษณีย์ไทยในวันที่3มิถุนายนนะขอเวลาไปรษณีย์ไทยทำงาน3วันนะครับไม่น่าจะเกินวันที่6ที่7มิถุนายนนะทุกท่านต้องได้รับพัสดุนะครับหากได้รับแล้วก็ รบกวนแจ้งผมด้วยหรือหากเกินวันที่6ที่7มิถุนายนแล้ว ท่านไหนยังไม่ได้รับพัสดุก็รบกวนแจ้งผมให้ทราบด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนำไปส่งให้ทุกท่านนะครับเดี๋ยวไปพบลังที่2กันต่อนะครับมาต่อกันลังที่2นะครับสำหรับรายการลุ้นเนื้อนะครับลังที่2นี้เหลืออยู่ประมาณ13ลุ้นนะครับ ผมจะขออนุญาต แกะ ลุ้นเนื้อให้ท่านชมนะเป็นตัวอย่างสัก3ลุ้นแล้วก็ที่เหลือ10ลุ้น ให้ท่านเลือกเอานะเผื่อ มีบางท่านที่เข้ามาไม่ทันอยากจะเลือกเนื้อแต่ถ้าไม่มีใครเลือกเนื้อผมจะแกะแล้วก็เดี๋ยว แกะเปิดราคาเนื้อก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตเหลือไว้ให้กับ ท่านที่เข้ามาไม่ทันนะฮะมาสั่งจองไม่ทันด้วย นะก็จะมีอันนี้สร้างน้อยนะฮะ89ลัง รายการละ89องค์นะมี งานการันตีหน้ากากทองคำซึ่งทองคำเนี่ยผมจะบอกว่า เขาใช้ทองคำแท้เป็นทองคำแท้ จากออโรราน้ำหนักถึง10 บาทนะครับมูลค่ากว่า 550,000 บาท นะครับอ่ะโอเคนะรายการแถมยกลังก็จะมี4องค์นะฮะ นี่คือแถมยกลังนะแถมยกลังจะมีเสียงหมด4องค์นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูแถมยกลังนะครับ แถมยกลัง4องค์1 4อันนี้รายการที่1 2อันนี้คือ3นี่คือ4นะครับอ่ะ มีเท่านี้นะสำหรับแถมยกลังนะครับอ่ะ มาดูกันครับแถมยกลังนะฮะ เปิดขึ้นมาองค์แรกแต่นะครับ นะครับองค์แรกเป็นเนื้อก้นครกนะครับ โซนน้ำเงินแผ่นทองทิพย์ข้าวหลามตัดตะกรุดทองทิพย์8ดอกนะครับนี่ เปิดไว้400บาทนะครับแถมยกลังตอกเลขยกลัง เลข18ครับนี่นะ เลข18ที่สวยครับนี่นะ สวยๆครับเปิดเอาไว้ที่400บาทนะครับรายการนี้ เปิดไว้ที่400บาทนะครับขออนุญาตเก็บไว้ให้กับผู้มากบารมี นะครับ เดี๋ยวผู้มากบารมีเขาจะติดต่อเรามาเองนะครับองค์แรกผ่านไป number 2นะองค์ที่2นะครับ นี่นะครับองค์ที่2นะครับเป็นแถมยกลังโซนแดง แถมยกลังโซนแดง แผ่นทองทิพย์ข้าวหลามตัดตะกรุดทองทิพย์8ดอกนะครับนี่ สวยงามตูมตามการันตีครับ องค์นี้ต่อโค้ดยกลังเลข31ครับนี่ เลข31สวยๆครับ เปิดเอาไว้ที่400บาทเช่นกันนะท่านไหนรับแจ้งเข้ามานะ400บาทเช่นกันนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแฟลชให้ดูนิดนึง เพื่อความชัดเจนนะครับเปิดเอาไว้ที่400บาทนะครับนี่นะฮะ ท่านไหนจะรับแจ้งเข้ามานะครับ400บาทนะครับโอเค ขออนุญาตเก็บไว้ให้กับผู้มากบารมี นะครับ องค์ต่อไปนะครับ ก็น่าจะเป็นเนื้อขาวสมเด็จนะครับ เนื้อขาวสมเด็จนะครับ จำได้นะเมื่อสักครู่นี้ นี่เป็นเนื้อขาวสมเด็จนะครับ เนื้อขาวพุทธคุณสมเด็จแผ่นทองทิพย์ข้าวหลามตัดฝังตะกรุดทองทิพย์8ดอกนะครับ นี่เลย เลข21ครับอุ้ย เลข20นะฮะขออภัยนี่ เลข20นะครับเห็นไหม เลข20ครับสวยๆเลยเห็นไหมฮะนี่ สวยมากนะครับองค์นี้เปิดเอาไว้ที่300บาทนะท่านไหนจะรับก็แจ้งเข้ามา300บาทนะครับผม เปิดไปที่300บาทครับ องค์ต่อไปนะครับจะเป็น โลหะนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ นี่นะฮะ เป็นเนื้อโลหะอย่างนี้โอ้โหเป็น เขาเรียกว่าทองแดงเถื่อนครับทุกท่านดูสิ เป็นโลหะครับทองแดงเถื่อนครับ เป็นเหรียญหล่อไม่ตัดปีกครับทองแดงเถื่อนครับ ด้านหลังก็มีรอยจานหลวงปู่ศิลาให้ครับนี่ มีรอยจานหลวงปู่เมตตาจารให้ด้วยครับก็เปิดเอาไว้ที่500บาทนะท่านไหนจะรับก็ แจ้งเข้ามานะสวยมากเลยเห็นไหม สวยมากนะมีรอยจานด้วยเห็นไหมฮะเนี่ย ด้านหลังมีรอยจานนะครับเปิดเอาไว้ที่500บาทนะครับท่านไหนจะรับแจ้งมานะขออนุญาตเก็บเอาไว้ให้กับผู้มากบารมีครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับรายการลุ้นเนื้อนะรายการลุ้นเนื้อเนี่ย จะเหลืออยู่ทั้งหมด13ลุ้นนะตามที่ผมแจ้งไปนะครับ13ลุ้น แต่ว่าผมจะแกะสัก3ลุ้นก็พอนะแกะให้ท่านดู นะเป็นตัวอย่างนะให้ท่านเลือกเนื้อสัก3ก็พอนะเหลือไว้10ลุ้นนะจะเหลือไว้10ลุ้นนะครับ เผื่อมีท่านไหนอยากจะลุ้นเนื้อบางท่านเข้ามาทีหลังก็อยากจะลุ้นเนื้อ บางท่านที่เข้ามาเห็นคลิปทีหลังนะครับอยากจะลุ้นเนื้อ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับลุ้นละ250 บาท3ลุ้น700 บาท5ลุ้น 1,000 บาทนะครับเป็น พระสมเด็จทรงหนุมานนะเป็นพระสมเด็จ3พุทธาคมนะครับ พร้อมส่งให้วันนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาต เลือกขึ้นมานะครับแล้วก็แกะลุ้นให้ดูสัก3ลุ้นนะครับสำหรับรายการนี้นะครับ นะครับ รับองค์ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ นะฮะองค์แรกนะครับขออนุญาตลุ้นเนื้อให้ดูนะเพราะผมการันตีว่า เปิดขึ้นมาองค์ไหนนั้นสวยทุกองค์นะครับมาดูกันองค์แรกผมเปิดขึ้นมานะครับ เป็นเนื้อ มนนินพานอน หน้ากากทองแดงเถื่อนฝังตะกรุดทองแดง4ดอก ฝังจีวร3พุทธาคม แล้วก็มีสายสิญจน์ด้วยนะครับโอ้โหแค่ชื่อนี้ก็ สุดยอดแล้วฮะ ดูสิ ด้านหลังเป็นน้ำเงินอย่างนี้เลย เห็นนะฮะ เป็นลายๆอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหมมีจีวร3พุทธาคมแสดงว่ามีจีวรหลวงปู่ศิลาพระอาจารย์ต้อมแล้วก็พระอาจารย์สุริยันหน้ากากเป็นทองแดงเถื่อนหน้ากากสมเด็จแล้วก็หน้ากากหนุมาน ตะกรุดทองทิพย์4ดอกครับองค์นี้ สวยมากเห็นไหม องค์นี้ขออนุญาตเปิดเอาไว้ที่400 บาทครับท่านไหนจะรับปิดเข้ามานะครับ ขออนุญาตเปิดไว้ที่400 บาทครับนี่ สวยๆเลยนะครับ องค์นี้เป็นเลข80ครับตอกพิเศษด้วยเห็นไหม ตอกพิเศษเลข80ขออนุญาตเปิดที่400 บาทครับท่านไหนรับแจ้งมานะครับโอเค นะครับ อีก2องค์นะฮะผมจะแกะสัก3องค์นะผมจะให้ท่านดูว่า พระสวยจริงๆนะองค์ต่อไปองค์ที่2นะครับ นี่เลย องค์ที่2นะครับ เปิดขึ้นมาโอ้โหอย่างสวยฮะ เนื้อผงคัมภีร์ใบลานมวลสารท่าสะแบงนะ อกฝังเหล็กไหลสุวรรณราชากำไรทองคู่โรยว่านสาวหลง นี่เลยเน้นเสน่ห์โดยตรงว่านสาวหลงใครที่สาวๆยังไม่หลงนี่นะต้องจัดแล้ว นะเน้นเสน่ห์โดยตรงนะใครอยากมีสาวรักสาวหลงนะเห็นไหมฮะ อุ้ยนี่ เห็นนะฮะ เลข 13 ตอกพิเศษนี่คือเลข lucky number เลข 13 คือเลขโชคดีนะเลข lucky number ใครอยากจะโชคดีและมีสาวรักสาวหลงต้ององค์นี้เลย นะแล้วก็มี ฝังกำไรนะเป็นกำไรแขนคู่เป็นเนื้อทองทิพย์แล้วก็หน้าอกก็มีฝัง หน้าอกทองทิพย์ด้วยนะองค์นี้ก็เปิดเอาไว้ที่300 บาทพอเอาราคาพิเศษไปนะครับ อ่ะโอเคนะสวยงามจริงๆครับว่านสาวหลงครับเครือสาวหลงองค์นี้ ใครอยากให้สาวรักสาวหลงต้ององค์นี้เลยนะครับ ต่อไปนะองค์ที่3ตามสัญญา นะครับ องค์ที่3ตามสัญญาครับโอ้โห องค์นี้ดูฮะ พญาพาลีปราบไพรีหน้ากากทองแดงเต็มแผ่นฝังตะกรุดเงิน4ดอก ฝังเหล็กไหลสุวรรณราชานะครับ โอเคนะครับโอ้ยนี่องค์นี้ เห็นไหมฮะ หน้ากากเต็มแผ่นเลยนะสวยมากนะครับ เห็นไหมฮะ สุดจริงครับตอกพิเศษเลข5นะครับนี่ ดูสิ ด้านหลังเป็นตะกรุดเงินหรือเปล่าเนี่ย4ดอกครับสวยมากเลย ดูอีกทีนะครับเขาว่าอย่างไรครับ เป็นตะกรุดเงิน4ดอกจริงๆด้วยเห็นไหมเนี่ยเขาเขียนไว้ แล้วก็ฝังเหล็กไหลอีกต่างหากนะครับเนี่ย เหล็กไหลสุวรรณราชานะครับนี่เห็นไหมเหล็กไหลนี่เลข5ด้วยนะครับตะกรุดเงินแล้วก็ด้านหน้าเป็นแผ่นหน้ากากทองแดง นะครับองค์นี้เปิด400 บาทพอ400 บาทพอท่านไหนจะรับรายการเนื้อติดต่อมา รายการลุ้นเนื้อลุ้นละ250 บาท แกะมาแล้วจะเจออย่างนี้250 บาทเหลือ10รุ่นสุดท้ายท่านไหนอยากจะรับติดต่อเข้ามาองค์ในมือผมนี้เปิดเอาไว้400 บาทท่านไหนอยากจะเลือกองค์นี้400 บาทนะครับแต่ถ้าท่านอยากจะเอาไปลุ้นเอง250 บาทนะครับ3ลุ้น700 บาท5ลุ้น 1,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปแปะหมายเลขลุ้น number 1 ถึง 100สักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลขลุ้น number 1 ถึง 100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้ว ผมก็จะหยิบส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะทำการ หยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับในการจะส่งวัตถุมงคลนะครับส่งวันนี้นะ วันนี้วันที่3มิถุนายนนะขอเวลาไปรษณีย์ไทยทำงานสัก3วันนะครับ ไม่เกินวันที่6ที่7มิถุนายนนะครับทุกท่านต้องได้รับพัสดุนะครับ หากท่านไหนได้รับแล้วก็รบกวนแจ้งผมด้วยนะครับหรือว่าท่านไหนยังไม่ได้รับหากเกินวันที่6ที่7ไปแล้วท่านไหนยังไม่ได้รับพัสดุ ก็แจ้งผมให้ทราบด้วยนะครับผมจะได้ติดตามทวงถามนะว่าพัสดุของท่านตกค้างอยู่หน้าที่แห่งหนตำบลใด นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ตอนนี้รายการลุ้นเนื้อเหลืออยู่10ลุ้นสุดท้ายลุ้นละ250 บาท3ลุ้น700 บาท5ลุ้น 1,000 บาท หรือท่านไหนจะรับรายการแถมยกลังผมก็แจ้งไว้แล้วราคานะครับแล้วก็รายการแจกทานนะครับหรือท่านไหนจะรับรายการลุ้นเนื้อก็แจ้งเข้ามาสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ